สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปนำเสนอขั้นตอนการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง สาขางานก่อสร้างอาคารนะครับครับตามที่กรมบัญชีกลางนะครับได้ประกาศหลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างไปออกไปนะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับเป็นหลักเกณฑ์ฉบับลงวันที่ 18 กันยายน 2567 นะครับและประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ 17 ตุลาคม 2567 นะครับ หลักเกณฑ์ฉบับนี้นะครับมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ในประกาศดังกล่าวนะครับกำหนดไว้ 9 สาขานะครับ ในหลักเกณฑ์ฉบับเดิมกำหนดไว้ 8 แล้วก็มีสาขาที่ 9 เพิ่มขึ้นมาก็คือสาขางานก่อสร้างอาคารนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสาขางานก่อสร้างอาคาร เรานิยามไว้อย่างไรนะครับ ตามหลักเกณฑ์นะครับกำหนดไว้ว่าสาขางานก่อสร้างอาคารหมายถึง การก่อสร้างใหม่ การปรับปรุง การดัดแปลง การซ่อมแซม การรื้อถอน และหรืองานต่อเติมอาคารนะครับ ซึ่งบุคคลอาจเข้าอยู่หรือใช้สอยได้ เช่นตึกแถว บ้าน เรือน โรง อาคารสำนักงาน อาคารชุดพักอาศัย อาคารเรียน หอประชุม เรือนจำ ศูนย์การค้า คลังสินค้า ศาลาที่พัก พระอุโบสถ โบสถ์ มัสยิด อนุสาวรีย์ หอสูง ป้าย อาคารจอดรถ สถานีขนส่ง อาคารผู้โดยสารขาเข้าและขาออกของท่าอากาศยาน โรงพยาบาล หรือสิ่งก่อสร้างอื่นที่มีลักษณะ รูปแบบและหรือโครงสร้างคล้ายกับสิ่งก่อสร้างอาคารนะครับ และให้หมายความรวมถึงสิ่งก่อสร้างอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับงานก่อสร้างอาคารนะครับ แล้วถ้างานที่เราทำเข้านิยามงานอาคารนะครับ ผู้ประกอบการนะครับจะต้องมาขึ้นทะเบียนกับกรมบัญชีกลางนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มาขึ้นทะเบียนนะครับสำหรับโครงการที่เกิน 5 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ผู้ประกอบการไม่สามารถยื่นเสนอราคาได้นะครับ หากผู้ประกอบการประสงค์จะมารับงานก่อสร้างอาคารกับหน่วยงานของรัฐทุกแห่งนะครับ จะต้องมีการขึ้นทะเบียนสาขาอาคาร แล้วการขึ้นทะเบียนสาขาอาคารมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตารางนะครับ นี่ก็คือเป็นตารางหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการขึ้นทะเบียนสาขางานอาคารนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่ประสงค์จะยื่นขึ้นทะเบียนสาขางานก่อสร้างอาคารกับกรมบัญชีกลางนะครับ จะต้องมาดูเงื่อนไขตามหลักเกณฑ์ตารางนี้นะครับ ซึ่งในตารางกำหนดไว้ทั้งหมด 8 ชั้นด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ชั้นต่ำสุดก็คือชั้น 6 นะครับ ชั้น 6 มีสิทธิ์รับงานได้ตั้งแต่ 5 ล้านบาท แต่ไม่เกิน 10 ล้านบาทนะครับ โดยคนที่จะขึ้นทะเบียนชั้น 6 จะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในชั้นนะครับ ซึ่งกำหนดไว้ว่าจะต้องมีส่วนของเจ้าของ 1.5 วงเงินสินเชื่อ 1.5 มีมูลค่าสุทธิของกิจการเป็นบวกนะครับ อันนี้คือเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับ แต่ถ้าผู้ประกอบการมีคุณสมบัติอื่นที่เพิ่มขึ้น เช่นมีผลงานนะครับ ก็สามารถยื่นได้ตามเกณฑ์ในชั้นที่สูงขึ้นได้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าท่านประสงค์จะยื่นขึ้นทะเบียนสาขาอาคารนะครับ คุณสมบัติอีกด้านหนึ่งที่ท่านต้องมีนะครับ ก็คือบัญชีด้านบุคลากรนะครับ ซึ่งบัญชีด้านบุคลากรนะครับ ก็จะกำหนดว่าจะต้องมีคุณสมบัติด้านบุคลากร 2 ด้าน 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือประเภทวิศวกร และก็ประเภทสถาปนิกนะครับ ด้านประเภทวิศวกรนะครับ ต้องมีวิศวกรด้านโยธา วิศวกรด้านเครื่องกล วิศวกรด้านไฟฟ้า และวิศวกรด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งในแต่ละชั้นนะครับ ก็จะกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำไว้นะครับ หากถ้ายกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านประสงค์จะยื่นขึ้นทะเบียนชั้น 6 นะครับ ท่านต้องมีวิศวกรด้านโยธาระดับภาคี 1 ท่านนะครับ แล้วก็มีสถาปนิกระดับภาคี 1 ท่านนะครับ ซึ่งในขั้นตอนการยื่นขึ้นทะเบียนนะครับ เรามีระยะเวลาในการพิจารณานะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ หากท่านพิจารณาแล้วว่างานที่ท่านทำเข้าเงื่อนไขของสาขางานก่อสร้างอาคารนะครับ ท่านจะต้องเตรียมขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในแต่ละขั้นตอนนะครับ ก็จะกำหนดไว้ว่ายื่นสาต้องยื่นผ่านระบบ EGP นะครับ โดยแนบเอกสารตามที่หลักเกณฑ์กำหนดนะครับ โดยกรมบัญชีกลางก็จะมีระยะเวลาในการตรวจสอบนะครับ ถ้าท่านยื่นเอกสารถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เราก็จะพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันนะครับ แต่ถ้าเอกสารที่ท่านตรวจแล้วยื่นแล้วไม่ถูกต้องนะครับ เราก็จะตีกลับให้แก้ไขนะครับ โดยท่านต้องดำเนินการแก้ไขแล้วเสร็จภายใน 15 วันนับแต่วันที่เราตีกลับนะครับ หากท่านไม่แก้ไขกลับมาภายใน 15 วันนะครับ เราจะคืนคำขอ ซึ่งถ้าท่านไม่แก้นะครับ เราก็จะให้มีหนังสือแจ้งคืนคำขอไปนะครับ แต่ถ้าคืนคำขอไปแล้วแล้วท่านยังอยากประสงค์ยื่นต่อ ท่านก็ยื่นขึ้นทะเบียนใหม่มาอีกรอบนึงนะครับ โดยถ้าเราตรวจเอกสารครบถ้วนนะครับ คือการตรวจเอกสารเราจะตรวจคุณสมบัติด้วยกัน 4 ด้านนะครับ ด้านคุณสมบัติทั่วไป ด้านฐานะการเงิน ด้านผลงาน ด้านบุคลากรนะครับ ซึ่งถ้าคุณสมบัติ 4 ด้านครบถ้วนแล้วนะครับ เราก็จะนำเสนอต่อคณะอนุกรรมการขึ้นทะเบียน ผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งห้วงระยะเวลาตรงนี้นะครับ เราใช้เวลาในการพิจารณาภายใน 50 วันนะครับ แล้วก็หลังจากเข้าชุดใหญ่คณะกรรมการราคากลางแล้วนะครับ ห้วงระยะเวลาในการประกาศรายชื่อนะครับ เราใช้เวลาประมาณ 15 วันนะครับ แล้วก็จะมีประกาศเผยแพร่รายชื่อผู้ผ่านทางเว็บไซต์ของระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับ อันนี้คือ process โดยรวมของการขึ้นทะเบียนนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูขั้นตอนการขึ้นทะเบียนนะครับ ว่าขึ้นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้าง สาขางานก่อสร้างอาคารนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านนะคะเข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะคะ ผ่าน www.gprocurement.go.th ค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านจะพบกับหน้าจอของระบบนะคะ ตามภาพนะคะ ให้ท่านนะคะกดคำว่าเข้าสู่ระบบนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ เมื่อคลิกเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ให้ท่านนะคะกรอกรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านนะคะ จากนั้นนะคะให้คลิกคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ ค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ท่านจะพบกับหน้าหลักของท่านนะคะ ให้ท่านนะคะไปคลิกที่ขีด3ขีดด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ จากนั้นนะคะคลิกคำว่าลงทะเบียนค่ะ เมื่อลงทะเบียนแล้วนะคะ ท่านจะพบกับหน้าจอดังภาพนะคะ ให้ท่านนะคะคลิกที่คำว่าขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการนะคะ จากนั้นค่ะก็ไปที่คำว่าขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อกดขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการแล้วนะคะ ท่านจะพบกับหน้าจอหลักนะคะ ให้ท่านนะคะเลือกสาขาที่ต้องการขึ้นทะเบียนค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นทะเบียนสาขางานก่อสร้างอาคารกันถูกต้องไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้ท่านเลือกในส่วนของประเภทหลักเกณฑ์ค่ะ ซึ่งสำหรับงานก่อสร้างอาคารนะคะ ตามที่ท่านได้รับฟังไปนะคะว่าเราจะมีเฉพาะในส่วนของหลักเกณฑ์คุณสมบัติเฉพาะอื่นๆเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อท่านเลือกหลักเกณฑ์แล้วใช่ไหมคะ ให้ท่านคลิกเลือกระดับชั้นที่ท่านต้องการค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะขึ้นทะเบียนเป็นสาขางานก่อสร้างอาคารในระดับชั้น 1 กค่ะ เมื่อท่านเลือกแล้วนะคะ ให้ท่านกดคำว่าบันทึกค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อบันทึกเสร็จปุ๊บ จะมีป๊อปอัพแจ้งเตือนค่ะ ให้ท่านนะคะ กดคำว่าตกลงค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้คลิกคำว่าไปขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของคุณสมบัติทั่วไปนะคะ ให้ท่านนะคะคลิกไปที่คำว่ารายละเอียดแก้ไขตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อคลิกรายละเอียดแก้ไขปุ๊บ ท่านจะเห็นหน้าจอระบบในส่วนของคุณสมบัติทั่วไปนะคะ ท่านจะเห็นปุ่มสีเขียวนะคะ ที่เขียนว่าดึงข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะ ให้ท่านนะคะกดคลิกไปตรงที่ปุ่มสีเขียวนี้นะคะ1ทีค่ะ ระบบนะคะก็จะแสดงข้อมูลบางส่วนค่ะ ในส่วนของข้อมูลที่ท่านจะต้องบันทึกเพิ่มเติมนะคะ จะได้แก่จำนวนหุ้นค่ะ ราคาหุ้นต่อ1หน่วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของทุนจดทะเบียนที่ชำระมูลค่าแล้วตรงนี้นะคะ กรณีที่ท่านนะคะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ในช่องจำนวนหุ้นนะคะ ให้ท่านกรอกเป็นมูลค่าทุนจดทะเบียนนะคะ แล้วก็ราคาหุ้นต่อ1หน่วยนะคะ ของท่านจะเท่ากับ1บาทค่ะ แล้วก็สำหรับทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วนะคะ ก็กรอกเท่ากับมูลค่าทุนจดทะเบียนเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นตรงนี้จะเป็น 5 ล้านบาทนะคะ ในกรณีที่ท่านมีทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาทค่ะ ก็ราคาหุ้นต่อ1หน่วยก็เป็น 1 บาทค่ะ แล้วก็ช่องตรงนี้ก็จะเป็น 5 ล้านบาทเช่นกันค่ะ เมื่อท่านกรอกทั้ง 3 ช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ บันทึกชั่วคราว 1 ครั้งค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อ ท่านกดบันทึกชั่วคราวเสร็จแล้วนะคะ ท่านจะเห็นปุ่มตรงนี้ค่ะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะท่านจะต้องบันทึกระบุเลขที่บัตรประชาชนของกรรมการทุกท่านค่ะ อย่างเช่น บริษัทนี้ค่ะมีกรรมการอยู่ทั้งหมด 4 ท่านนะคะ ท่านจะต้องกรอกเลขที่บัตรประชาชนของกรรมการแต่ละท่านให้ครบถ้วนนะคะ ให้ท่านคลิกตรงที่ระบุเลขที่บัตรประชาชนตรงนี้นะคะ แล้วก็ระบบจะแสดง pop-up ให้กรอกระบุเลขประจำตัวภาษีอากรตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ท่านกดที่ปุ่มบันทึกข้อมูลค่ะ เมื่อท่านกรอกรายละเอียดของกรรมการเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอต่อไปนะคะจะเป็นการบันทึกข้อมูลรายชื่อผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะ ที่ถือหุ้นเกิน 25% ค่ะ ในกรณีที่ท่านมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะ ให้ท่านนะคะคลิกคำว่ามีตรงนี้ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ให้ท่านกดไปที่ปุ่มเพิ่มรายชื่อผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ซึ่งถือหุ้นเกิน 25% ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ท่านกรอกรายละเอียดของรายชื่อผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ซึ่งถือหุ้นเกิน 25% ให้ครบถ้วนนะคะ จากนั้นค่ะให้ท่านนะคะกดปุ่มบันทึกข้อมูลตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ท่านจะเห็นด้านล่างนะคะ ในแต่ละหัวข้อค่ะจะให้ browse ไฟล์เอกสารนะคะ ให้ท่านนะคะ browse ไฟล์เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้นะคะ จะแสดงข้อมูลไฟล์ที่ถูกดึงมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ อันนี้ท่านไม่ต้องลบนะคะ มันขึ้นมาทั้งหมด 2 ไฟล์ใช่ไหมคะ ท่านก็ไม่ต้องลบค่ะ แล้วก็สามารถกดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ เมื่อท่านกดบันทึกเสร็จนะคะ ให้ท่านกดไปที่กลับสู่หน้าหลักค่ะ ถ้าหากว่าท่านเห็นสัญลักษณ์แผ่นดิสก์แบบนี้นะคะ หมายถึงว่าท่านได้กดบันทึกชั่วคราวไว้เฉยๆค่ะ ซึ่งยังไม่ได้มีการบันทึกข้อมูลที่สมบูรณ์หรือว่าครบถ้วนหรือว่าถูกต้องค่ะ ท่านจะต้องกลับเข้าไปแก้ไขข้อมูลนะคะ แล้วก็บันทึกข้อมูลเพื่อให้สถานะข้อมูลนะคะ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายถูกในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการกรอกข้อมูลในส่วนของคุณสมบัติเฉพาะในด้านของฐานะการเงินค่ะ จะเป็นชั้นที่ 2 ตรงนี้นะคะ ให้ท่านนะคะกดเลือกคุณสมบัติเฉพาะด้านฐานะการเงินค่ะ แล้วก็กดไปที่ปุ่มตรงรายละเอียดแก้ไขตรงนี้นะคะ ค่ะท่านจะพบกับหน้าจอคุณสมบัติด้านฐานะการเงินนะคะ หลายๆท่านนะคะ โทรเข้ามาสอบถามในส่วนของทุนจดทะเบียนที่ชำระมูลค่าแล้วนะคะ มูลค่าขั้นต่ำซึ่งตรงนี้ค่ะที่แสดงเป็น 0.00 ค่ะ เนื่องจากว่าสาขางานก่อสร้างอาคารนะคะ ไม่ได้กำหนดในส่วนของทุนจดทะเบียนขั้นต่ำค่ะ ซึ่งการที่ระบบแสดงเป็นมูลค่า0 บาทเนี่ยค่ะ อันนี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาในส่วนของ งานอาคารค่ะจะเป็นในส่วนของเจ้าของค่ะ ส่วนของเจ้าของตรงแถบสีแดงค่ะ ส่วนของผู้ถือหุ้นขั้นต่ำ อันนี้หมายถึงว่าหลักเกณฑ์เรากำหนดไว้เป็นมูลค่าเท่าใดนะคะ แล้วก็แถบสีเทาๆเนี่ยค่ะ จะเป็นข้อมูลตามข้อเท็จจริงของบริษัทของท่านนะคะ ให้ท่านนะคะมาบันทึกข้อมูลในส่วนของ หนังสือรับรองรายงานการตรวจสอบบัญชีอนุญาตลงวันที่นะคะ ให้ท่านนะคะบันทึกข้อมูลตรงนี้นะคะค่ะต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อที่ได้รับจากธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินนะคะ ท่านจะเห็นหัวข้อวงเงินสินเชื่อที่ได้รับจากธนาคารนะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนนี้ให้ท่านกรอกข้อมูล มูลค่าของวงเงินสินเชื่อที่ท่านขอนะคะ ว่าท่านขอเป็นยอดเงินเท่าไหร่นะคะ ท่านขอจากธนาคารใด สาขาใด เลขที่หนังสือนะคะ เลขที่หนังสือลงวันที่เท่าไหร่ แล้วก็หนังสือนะคะ ออกวันที่เท่าไหร่ค่ะ ให้ท่านกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ครบถ้วนนะคะ ซึ่งเมื่อท่านดึงข้อมูลในรูปแบบของหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่ออิเล็กทรอนิกส์มาค่ะ ระบบจะแสดงไฟล์อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ซึ่งท่านไม่ต้องลบนะคะ แล้วก็ในส่วนของการขอหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อค่ะ มีอยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็คือท่านสามารถขอทั้งได้ในรูปแบบของ paper นะคะ อันนี้ท่านสามารถยื่นขอได้ทุกธนาคารค่ะ หรือว่าขอในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าท่านประสงค์จะยื่นในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ อันนี้ท่านยื่นขอได้เฉพาะธนาคารกรุงไทยผ่านระบบ EGP เท่านั้นนะคะสำหรับอีกอย่างหนึ่งที่ท่านควรรู้นะคะ ก็คือกรณีที่ท่านนะคะได้ยื่นพร้อมกันหลายสาขานะคะ ท่านสามารถใช้หนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อฉบับเดียวกันได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าท่านประสงค์ต้องการยื่นงานอาคารพร้อมกับงานทางเนี่ยค่ะ ถ้ายังไม่หมดอายุภายใน 90 วัน แล้วก็ มีในส่วนของวงเงินสินเชื่อขั้นต่ำมากกว่าเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ท่านสามารถใช้หนังสือฉบับเดียวกันได้ค่ะ ส่วนหน้าจอนี้นะคะจะเป็นข้อมูลการตรวจสอบส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่าส่วนของเจ้าของค่ะ มีหลาย ๆ ท่านนะคะสงสัยว่าส่วนของเจ้าของอะค่ะคืออะไรหรือว่าสามารถดูได้จากตรงไหนค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอของ DBD นะคะ หรือว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ เมื่อท่านค้นหาข้อมูลของบริษัทของท่านนะคะ ท่านไปที่หน้าฐานะการเงินนะคะ ท่านจะเจอแถบส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะคะ ให้ท่านมาดูข้อมูลปีล่าสุดนะคะ ว่าท่านมีมูลค่าส่วนของเจ้าของ หรือว่ามีมูลค่าส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นมูลค่าเท่าใด น้อยกว่าเกณฑ์ หรือว่ามากกว่าเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่อย่างไรค่ะ ตรงนี้ค่ะค่ะ หน้าจอนี้นะคะจะเป็นหน้าจอของตัวอย่างหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อนะคะ ซึ่ง ท่านจะต้องขอตามแบบทก3นะคะ หรือว่าท่านนะคะจะต้องขอตามแบบของหนังสือเวียนว124นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะค่ะสำหรับหน้าจอนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของรูปแบบหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อนะคะ ที่แจ้งไปแล้วนะคะว่าสามารถขอได้ 2 รูปแบบค่ะ ได้แก่ รูปแบบทั่วไปหรือว่าเป็น paper จากทุกธนาคารนะคะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อันนี้สามารถยื่นผ่านระบบเฉพาะธนาคารกรุงไทยได้เท่านั้นค่ะสำหรับหน้าจอนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนการยื่นขอหนังสือรับรองสินเชื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบนะคะ ให้ท่านนะคะคลิกที่ขีด 3 ขีดนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะให้ท่านกดไปที่คำว่าขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการค่ะ ให้ท่านนะคะคลิกคำว่ายื่นขอหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่ออิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะท่านจะเห็นหน้าจอของระบบการยื่นขอหนังสือรับรองสินเชื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ให้ท่านนะคะกดไปที่คำว่ายื่นขอเอกสารค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะให้ระบุวัตถุประสงค์ในการขอค่ะ ว่าท่านมีความประสงค์จะขอในสาขางานใดนะคะ อย่างนี้เราจะขอในสาขางานก่อสร้างอาคารค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้ท่านระบุมูลค่าที่ต้องการออกหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อตรงนี้ค่ะ ซึ่งในตัวอย่างนะคะ เราจะยื่นขอในส่วนของชั้น 1กถูกไหมคะ ซึ่งชั้น 1กค่ะกำหนดไว้ว่าเกณฑ์ขั้นต่ำของหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อ ต้องไม่น้อยกว่า 240 ล้านบาทค่ะ เราก็เลยขออยู่ที่วงเงิน 240 ล้านบาทค่ะ จากนั้นนะคะให้กดคำว่าส่งคำร้องค่ะ เมื่อท่านกดคำว่าส่งคำร้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านมาตรวจสอบสถานะการยื่นขอหนังสือรับรองสินเชื่อได้ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทางธนาคารนะคะ ได้อนุมัติแล้วนะคะ สถานะนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นอนุมัติหรือว่า approve นะคะ แต่ถ้าหากว่าทางธนาคารกรุงไทยนะคะ ยังไม่ได้เป็นผู้อนุมัตินะคะ จะขึ้นสถานะว่ารอดำเนินการอยู่ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นคุณสมบัติเฉพาะด้านผลงานค่ะ ให้ท่านนะคะกดปุ่มรายละเอียดแก้ไขค่ะ ระบบนะคะจะพาท่านมายังหน้าจอเพื่อเพิ่มผลงานค่ะ ในขณะนี้นะคะเรากำลังยื่นขอขึ้นทะเบียนสาขางานก่อสร้างอาคารชั้น 1กนะคะ ซึ่งตามหลักเกณฑ์นะคะกำหนดให้มีผลงาน 1 โครงการภายใน 10 ปีไม่ต่ำกว่า 400 ล้านบาทค่ะ และมีผลงานรวมภายใน 10 ปีไม่ต่ำกว่า 800 ล้านบาทค่ะสำหรับกรณีสาขางานก่อสร้างอาคารชั้น 6 นะคะ จะไม่พิจารณาคุณสมบัติเฉพาะด้านผลงานค่ะ และสำหรับกรณีผลงานกิจการร่วมค้าหรือผลงานกิจการค้าร่วมนะคะ จะไม่พิจารณาให้เป็นผลงาน 1 โครงการภายใน 10 ปีค่ะ จากนั้นนะคะให้ท่านกดปุ่มรายละเอียดแก้ไขอีก 1 ครั้งค่ะ ต่อมานะคะให้ท่านกรอกเลขคุมสัญญาระบบ EGP ค่ะ ระบบนะคะจะทำการดึงข้อมูลผลงานค่ะจากระบบ EGP นะคะมายังระบบขึ้นทะเบียนค่ะ ในกรณีผลงานเอกชนนะคะ ให้ท่านเลือกผลงานเอกชนค่ะ กรอกเลขผู้เสียภาษีอากรค่ะ และกรอกข้อมูลผลงานให้ครบถ้วนค่ะ ในกรณีที่ท่านนะคะ ยื่นวงเงินผลงานที่ยื่นขอขึ้นทะเบียนนะคะ ไม่ถึงตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ระบบนะคะจะแจ้งเตือนให้ท่านเปลี่ยนผลงานค่ะ จากนั้นนะคะให้ท่านตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องค่ะ และกดบันทึกค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างเอกสารประกอบการพิจารณาผลงานค่ะสำหรับสาขางานก่อสร้างอาคารนะคะ หลักๆนะคะ เอกสารที่เราพิจารณาค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะคะ 1นะคะคือหนังสือรับรองผลงานค่ะ 2 ค่ะ BOQ ค่ะ ซึ่ง BOQ นะคะต้องมีลายเซ็นรับรองนะคะ จากหน่วยงานผู้ว่าจ้างค่ะ และ 3 แบบแปลนค่ะสำหรับหนังสือรับรองผลงานและ BOQ นะคะ ต้องมีวงเงินงบประมาณเท่ากันค่ะ หากท่านนะคะเพิ่มผลงาน 1 โครงการภายใน 10 ปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านนะคะกดปุ่มเพิ่มผลงานนะคะ เพื่อเพิ่มผลงานรวมภายใน 10 ปีค่ะ แต่หากผลงาน 1 โครงการภายใน 10 ปีที่ท่านได้เพิ่มนะคะ ถึงตามเกณฑ์ที่กำหนดของชั้น 1 กคือ 800 ล้านบาทแล้วนะคะ ระบบนะคะจะทำการแจ้งเตือนค่ะ ให้ท่านไม่สามารถเพิ่มผลงานได้อีกค่ะ ต่อมานะคะให้ท่านเพิ่มไฟล์ในระบบนะคะ ให้ครบถ้วนถูกต้องตามที่หลักเกณฑ์กำหนดค่ะ จากนั้นกดบันทึกและกลับสู่หน้าหลักค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคุณสมบัติเฉพาะอื่น ๆ ด้านบุคลากรค่ะ ให้ท่านนะคะกดปุ่มรายละเอียดแก้ไขค่ะ ระบบนะคะจะพาท่านมายังหน้าจอนะคะ ซึ่งหน้าจอนะคะจะแสดงจำนวนบุคลากรนะคะ ประเภทของบุคลากรและจำนวนขั้นต่ำนะคะ ตามที่หลักเกณฑ์กำหนดค่ะ จากนั้นนะคะให้ท่านกดปุ่มรายละเอียดแก้ไขอีกหนึ่งครั้งค่ะ ระบบนะคะจะให้ท่านนะคะ เพิ่มบุคลากรนะคะ ตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ กดปุ่มเพิ่มบุคลากรค่ะ กรอกข้อมูลของบุคลากรให้ครบถ้วนค่ะ จากนั้นกดปุ่มบันทึกค่ะ ต่อมานะคะให้ท่านแนบไฟล์ในระบบให้ครบถ้วนตามหัวข้อที่กำหนดค่ะ จากนั้นกดบันทึกและกลับสู่หน้าหลักค่ะ และนี่นะคะจะเป็นแบบฟอร์มหนังสือยอมรับการเป็นลูกจ้างนะคะสำหรับแบบทก6-1นะคะ จะเป็นประเภทวิศวกรค่ะ และแบบทก6-2นะคะ จะเป็นประเภทสถาปนิกค่ะ ซึ่งท่านนะคะสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะ ได้หน้าเว็บไซต์ระบบ EGP ค่ะ ค่ะ และในการยื่นบุคลากรนะคะ ท่านสามารถยื่นบุคลากรประเภทเดียวกัน ระดับคุณวุฒิทางวิชาชีพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดได้ค่ะ
เช่น สาขางานก่อสร้างอาคารชั้น 6 นะคะ
ในหลักเกณฑ์กำหนดให้ท่านยื่นบุคลากรวิศวกรโยธาประเภทภาคีจำนวน 1 ท่าน และสถาปนิกประเภทภาคีจำนวน 1 ท่านค่ะ แต่หากท่านนะคะมีบุคลากรวิศวกรโยธาประเภทสามัญหรือวุฒิ หรือสถาปนิกประเภทสามัญหรือวุฒินะคะ ท่านสามารถนำมายื่นแทนวิศวกรโยธาประเภทภาคี หรือสถาปนิกประเภทภาคีได้ค่ะ ค่ะ และสำหรับสาขางานก่อสร้างอาคารนะคะ จะไม่กำหนดคุณสมบัติเฉพาะอื่นๆ ด้านเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์การก่อสร้างค่ะ เมื่อท่านนะคะกดบันทึกข้อมูลครบทุกด้านแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าสถานะข้อมูลนะคะ จะมีเครื่องหมายเช็คถูกขึ้นให้ครบทุกด้านค่ะ จากนั้นให้ท่านกดปุ่มยืนยันค่ะ ต่อมานะคะให้ท่านกดปุ่มพิมพ์เอกสารค่ะ จากนั้นนะคะเลือกพิมพ์ใบชำระเงินค่าธรรมเนียมค่ะ เมื่อท่านนะคะกดพิมพ์ใบชำระเงินค่าธรรมเนียมแล้วนะคะ ให้ท่านนะคะนำใบชำระค่าธรรมเนียมค่ะ ไปชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ และนี่นะคะจะเป็นตัวอย่างใบชำระเงินค่าธรรมเนียมค่ะสำหรับอัตราค่าธรรมเนียมการยื่นคำขอขึ้นทะเบียนของสาขางานก่อสร้างอาคารนะคะ ในชั้นต่ำสุดนะคะ คือชั้น 6 ค่ะ จะมีอัตราค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 500 บาทค่ะ ต่อมาชั้น 5 นะคะ 1,000 บาทค่ะ ชั้น 4 1,500 บาทค่ะ ชั้น 3 2,000 บาทค่ะ ชั้น 2 3,000 บาทค่ะ ชั้น 1 หรือชั้น 1 กนะคะ 4,000 บาทค่ะ และชั้นพิเศษนะคะ 5,000 บาทค่ะ เมื่อท่านกดพิมพ์เอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านกลับสู่หน้าหลักค่ะ เมื่อท่านนะคะดำเนินการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านนะคะกลับมายังระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างค่ะ เพื่อเลือกสาขางานก่อสร้างและชั้นที่ท่านได้ยื่นขอขึ้นทะเบียนไว้นะคะ จากนั้นนะคะกดปุ่มแนบไฟล์ใบชำระเงินค่ะ ระบบนะคะจะนำท่านมายังหน้าจอนะคะ เพื่อกรอกข้อมูลวันที่ชำระเงินนะคะ และแนบไฟล์หลักฐานการชำระเงินค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ต่อมานะคะเป็นการยื่นเอกสารขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการค่ะ กรณียื่นคำขอขึ้นทะเบียนเลื่อนชั้นผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะคะ ให้ท่านพิมพ์แบบทก.1 ค่ะ จากนั้นนะคะจะส่งมายังอีเมลสารบัญ @cgd.go.th ค่ะ โดยระบุชื่อเรื่องนะคะ ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนหรือเลื่อนชั้นผู้ประกอบการค่ะ และกรณีแก้ไขข้อมูลการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการนะคะ ให้ท่านพิมพ์แบบทก.1 เช่นเดียวกันค่ะ และให้ท่านนะคะพิมพ์แบบแจ้ง 031 ค่ะ คือแบบแจ้งปัญหาการใช้งานในระบบ EGP นะคะ แล้วจะส่งมายังอีเมลสารบัญ @cgd.go.th เช่นเดียวกันค่ะ โดยให้ท่านนะคะระบุชื่อเรื่องแก้ไขข้อมูล เอกสารการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการค่ะ โดยไม่ต้องจัดส่งเอกสารมาให้กรมบัญชีกลางอีกค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สงสัยว่ายื่นคำขอไปแล้ว ตอนนี้สถานะถึงขั้นตอนไหนนะคะ ท่านนะคะสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ผ่านระบบ EGP ได้เลยนะคะ โดยให้ท่านนะคะคลิกไปที่ขีด3ขีดด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นนะคะให้คลิกไปที่คำว่าขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการค่ะ แล้วก็กดเลือกตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะคะ ค่ะ ท่านจะเห็นหน้าจอของการตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนนะคะ ให้ท่านนะคะมองไปที่คำว่าสถานะตรงนี้นะคะ ซึ่งสถานะในระบบนะคะ จะมีสถานะดังนี้นะคะ สถานะบันทึกแบบค่ะ หมายถึงการที่ผู้ประกอบการนะคะ บันทึกข้อมูลแล้วนะคะ แต่ว่าท่านยังไม่ได้กดยืนยันข้อมูลนะคะ ซึ่งท่านจะต้องกดยืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ สถานะการยื่นคำขอหมายถึงการที่ท่านนะคะ บันทึกและกดยืนยันข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็คือมีหน้าที่แค่รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบตามคิวตรวจสอบนะคะ สถานะตรวจสอบเอกสารส่งคืนแก้ไขนะคะ หมายถึงการที่ท่านนะคะ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีข้อมูลบางส่วนนะคะ ยังไม่ถูกต้องหรือว่ายังไม่ครบถ้วนนะคะ เจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางค่ะ จึงแจ้งแก้ไขผ่านระบบนะคะ สถานะยกเลิกนะคะ หมายถึงการที่ท่านนะคะ มีความประสงค์ที่จะยกเลิกการขอขึ้นทะเบียนในครั้งนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สถานะการขึ้นทะเบียนนะคะ หมายถึงการที่ท่านนะคะ ผ่านการขึ้นทะเบียนแล้วได้รับบัตรชั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อของการแจ้งปัญหาการใช้งาน IR ออนไลน์นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีความประสงค์จะแจ้งปัญหา IR ออนไลน์เพื่อแจ้งว่าท่านได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว หรือว่าท่านติดปัญหาในส่วนของระบบการใช้งานต่างๆนะคะ ท่านนะคะสามารถคลิกไปที่ขีด3ขีดซ้ายมือตรงนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะให้ท่านเลือกไปที่คำว่าแจ้งปัญหาการใช้งาน IR ออนไลน์ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ท่านนะคะคลิกตรงคำว่าบันทึกแบบแจ้งตรงนี้ค่ะ ท่านจะเห็นหน้าจอของการบันทึกแบบแจ้งนะคะ ในส่วนของกลุ่มแบบแจ้งค่ะ ให้ท่านเลือกเป็นการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะคะ จากนั้นนะคะที่แถบหัวข้อตรงคำว่าแบบแจ้งนะคะ ให้ท่านเลือกเป็นรหัสแบบแจ้ง 031 แบบแจ้งกรณีแก้ไขข้อมูล ผู้ประกอบการที่ขึ้นทะเบียน หรือว่าเลื่อนชั้นนะคะ จากนั้นนะคะให้ท่านคลิกที่คำว่าบันทึกแบบแจ้งค่ะ เมื่อบันทึกแบบแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านนะคะ เลือกไปที่หัวข้อที่ท่านต้องการแจ้งนะคะ ว่าท่านจะขอแก้ไขข้อมูล หรือว่าจะขอแก้ไขระบบต่างๆ ที่ท่านติดปัญหาค่ะ ค่ะหลังจากที่ท่านระบุปัญหาที่ต้องการแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านเลือกสาขางานก่อสร้างที่ต้องการแจ้งปัญหาการใช้งานนะคะ รวมทั้งนะคะให้เลือกหัวข้อที่ต้องการแจ้งปัญหา ระบุรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ท่านต้องการจะขอแก้ไขในส่วนของสาขางานก่อสร้างทาง ท่านก็คลิกตรงคำว่าสาขางานก่อสร้างทางค่ะ ท่านต้องการแก้ไขในส่วนของบุคลากรค่ะ ท่านก็มาคลิกในส่วนของคุณสมบัติด้านบุคลากรตรงนี้นะคะ ก็คำอธิบายคือขอแก้ไขบุคลากรค่ะ หรือว่าระบุตามข้อเท็จจริงที่ท่านต้องการแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับในกรณีที่ท่านติดปัญหาในส่วนของระบบต่างๆนะคะ ให้ท่านแคปหน้าจอให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เพิ่มไฟล์เอกสารตรงนี้นะคะ ตรงคำว่า browse file ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ท่านตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะคะ ว่าครบถ้วนถูกต้องแล้วหรือไม่ค่ะ ซึ่งถ้าครบถ้วนแล้วนะคะ ให้ท่านกดบันทึกข้อมูลตรงนี้ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะให้กดไปที่ไปขั้นตอนที่ 2 ตรงนี้ค่ะ ค่ะเมื่อท่านไปขั้นตอนที่ 2 เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ท่านจะเห็นคำว่ายืนยันแบบแจ้งค่ะ ให้ท่านคลิกตรงนี้นะ1ครั้งค่ะ ซึ่ง ระบบจะฟ้อง pop up ว่า ต้องการยืนยันแบบแจ้งใช่หรือไม่นี่ค่ะ ให้ท่านกดปุ่มตกลงค่ะ ค่ะ หลังจากที่ท่านส่งแบบแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านสามารถตรวจสอบรายการแบบแจ้งได้โดย คลิกไปที่ขีด3ขีดซ้ายมือตรงนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ท่านคลิกคำว่าแจ้งปัญหาการใช้งาน IR ออนไลน์ค่ะ ให้คลิกคำว่าตรวจสอบรายการแบบแจ้งตรงนี้นะคะ ซึ่งท่านจะเห็นสถานะของความคืบหน้าของแบบแจ้งต่างๆนะคะ ให้ท่านไปดูที่เลขที่แบบแจ้งที่ท่านแจ้งไปนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อนะคะ ติดตามงานตรงนี้นะคะ ให้ท่านคลิกคำว่ารายละเอียดค่ะ เมื่อท่านคลิกท่านจะเห็นหน้าจอดังภาพนะคะว่าปัจจุบันนี้ปัญหาแบบแจ้งของท่านนะคะดำเนินการถึงขั้นตอนใดแล้วค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะก็คือขั้นตอนการแจ้งปัญหาค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะคือขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับขั้นตอนที่3นะคะเป็นขั้นตอนที่ขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขนะคะ และถ้าหากว่าแก้ไขเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะดำเนินการเรียบร้อยแล้วค่ะ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ